โครงงานวัฏจักรการสืบเสาะเรื่อง สนุกสนานกับร่มชูชีพ จัดทำขึ้นเพื่อให้เด็กมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการปลิวตกถึงพื้นของถุงพลาสติกที่นำมาทำร่มชูชีพที่มีขนาดไม่เหมือนกัน และตกถึงพื้นต่างกัน และเมื่อนำถุงพลาสติกที่มีขนาดเท่ากันมาผูกติดกับวัตถุที่มีน้ำหนักต่างกัน ก็จะตกถึงพื้นต่างกัน ณ โรงเรียนบ้านดงเจริญ อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร ผู้จัดทำโครงงาน นักเรียนชั้นอนุบาล ปีที่ 3 โรงเรียนบ้านดงเจริญ ครูที่ปรึกษา นายชูชาติ ตนุรักษ์ ที่มาของโครงงาน จากที่ครูพานักเรียนไปทำกิจกรรมที่สนามโรงเรียน ซึ่งเป็นกิจกรรมกลางแจ้ง ขณะจัดกิจกรรมที่สนาม น้องฟีโน่มองไปเห็นลมกำลังพัดถุง ก็บอกให้เพื่อนๆดู เด็กมองไปเห็นถุงพลาสติกปลิวอยู่กลางสนาม แล้วถุงพลาสติกแต่ละใบก็ลอยปลิวไปกับอากาศ แล้วค่อยๆตกลงสู่พื้นดิน เด็กๆจึงเกิดคำถามขึ้นมากมาย สรุปคำถามที่เด็กๆสงสัยเกี่ยวกับเรื่องสนุกสนานกับร่มชูชีพได้แก่ 1. ทำไมถุงพลาสติกลอยตกพื้นต่างกัน 2. ทำอย่างไรไม่ให้ถุงพลาสติกปลิวไปกับแรงลม 3. ถุงพลาสติกจะตกพื้นต่างกันอย่างไร คำถามที่ 1 ทำไมถุงพลาสติกตกพื้นต่างกัน จุดประสงค์เพื่อเปรียบเทียบการตกถึงพื้นของถุงพลาสติกที่มีขนาดแตกต่างกัน ขั้นที่ 1 ตั้งคำถามเกี่ยวกับปรากฏการณ์ธรรมชาติ เด็กๆได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับคำถามที่เด็กๆอยากรู้ และครูมีส่วนร่วมสนทนาเกี่ยวกับสิ่งที่เด็กๆสงสัย ขั้นที่ 2 รวบรวมความคิดและข้อสันนิษฐาน เด็กๆและครูสนทนาเกี่ยวกับคำถามที่ว่า ทำไมถุงพลาสติกลอยตกพื้นต่างกัน และตกถึงพื้นแตกต่างกันอย่างไร เด็กๆต่างแสดงความคิดเห็นและตั้งสมมติฐาน ขั้นที่ 3 ทดสอบและปฏิบัติการสืบเสาะ วิธีการที่เหมาะสมเป็นการทดลองคือ นำถุงพลาสติกขนาดแตกต่างกันไปปล่อยจากระดับความสูงของพื้นอาคารเรียนป.1 ซ โดยเด็กได้ทำการวัดความสูงของพื้นได้ 14 ฟุต เด็กๆแต่ละกลุ่มเป่าลมใส่ถุงและปล่อยถุงลงมาทีละกลุ่ม ขั้นตอนที่ 4 สังเกตและบรรยาย เมื่อเด็กๆแต่ละกลุ่มขึ้นไปบนอาคารและปล่อยถุงลงมา สังเกตการตกลงของถุงพลาสติก ขั้นที่ 5 บันทึกผล ขั้นที่ 6 สรุปและอภิปราย เด็กๆช่วยกันสรุปและอภิปรายผลการทดลอง คำถามที่ 2 ทำอย่างไรไม่ให้ถุงพลาสติกปลิวไปกับสายลม จุดประสงค์เพื่อเปรียบเทียบการตกถึงพื้นของถุงพลาสติกที่มีขนาดแตกต่างกันโดยมีวัตถุมัดถ่วงเป็นฝาขวด ขั้นที่ 2 รวบรวมความคิดและข้อสันนิษฐาน เด็กๆ และครูร่วมกันสนทนาเกี่ยวกับการทดลองในครั้งนี้ ที่ถุงพลาสติกเมื่อปล่อยลงจากอาคารจะมีลมพัดถุงพลาสติกปลิวไปกับสายลม จึงร่วมกันหาวิธีทดลองเพื่อไม่ให้ถุงปลิวไปกับสายลม ขั้นที่ 3 ทดสอบและปฏิบัติการสืบเสาะ แบ่งนักเรียนออกเป็นกลุ่มๆ ละ 5-6 คน ให้เด็กๆ นำถุงพลาสติก 3 ขนาด มาผูกติดกับเชือก และใช้ฝาขวดผูกติดไว้กับปลายของถุงพลาสติก ขั้นที่ 4 สังเกตและบรรยาย เมื่อนำถุงพลาสติกที่ผูกติดกับฝาขวดโยนลงมาจากอาคาร และสังเกตการตกของถุงพลาสติก ขั้นที่ 5 บันทึกผล ขั้นที่ 6 สรุปและอภิปราย จากการทดลองนักเรียนจะเห็นได้ว่าถุงพลาสติก 3 ขนาดที่โยนลงมาจากอาคาร จะสังเกตเห็นได้ว่าถุงที่มีขนาดใหญ่ จะสามารถลอยอยู่บนอากาศได้นานกว่าถุงที่มีขนาดเล็ก คำถามที่ 3 ถุงพลาสติกที่ถ่วงด้วยดินน้ำมันที่มีน้ำหนักต่างกันจะตกถึงพื้นต่างกันอย่างไร ขั้นตอนที่ 1 ตั้งคำถามเกี่ยวกับปรากฏการณ์ธรรมชาติ จุดประสงค์ในการทดลองเพื่อเปรียบเทียบถุงขนาดเท่ากัน และใช้ดินน้ำมันผูกติดที่ต่างกัน ทำให้ถุงพลาสติกตกถึงพื้นต่างกันอย่างไร ขั้นตอนที่ 2 รวบรวมความคิดและข้อสันนิษฐาน เด็กๆ และครูร่วมกันสนทนาเกี่ยวกับการใช้ดินน้ำมันผูกติดไว้ที่ถุงซึ่งมีขนาดเท่ากัน ขั้นที่ 3 ทดสอบและปฏิบัติการสืบเสาะ เด็กๆ ใช้ถุงที่มีขนาดเท่ากันนำมาผูกกับดินน้ำมันที่มีน้ำหนักต่างกัน โดยนักเรียนนำไปโยนลงมาจากอาคาร แล้วสังเกตการทดลองว่าเป็นอย่างไร ขั้นตอนที่ 4 สังเกตและบรรยาย ครูร่วมสนทนากับเด็กหลังทำกิจกรรม โดยให้เด็กทดลองโยนถุงด้วยตัวเองทีละคนสังเกตการทดลอง ขั้นที่ 5 บันทึกผล ขั้นที่ 6 สรุปและอภิปราย จากผลการทดลองนำถุงพลาสติกที่มีขนาดเท่ากันมัดถ่วงด้วยดินน้ำมัน ซึ่งมีขนาดแตกต่างกันโยนลงมาจากอาคารเรียนสังเกตได้ว่า ถุงที่ผูกติดกับดินน้ำมันที่มีขนาดเล็ก จะตกลงสู่พื้นดินได้ช้ากว่าถุงที่ผูกติดกับดินน้ำมันที่มีน้ำหนักมากกว่า จากการหาคำตอบของทั้ง 3 ข้อทำให้นักเรียนมีพัฒนาการในการเรียนรู้ที่มากขึ้น ได้ทดลองลงมือปฏิบัติจริง และได้องค์ความรู้ที่เกิดจากการลงมือทำเอง และสามารถต่อยอดในการทำกิจกรรมอื่นๆ ต่อไป